ตายไปเนี่ย ตาย อีกตัวหนึ่งตีประชิดไปเลยครับ เฮ้ยออกมาชุดนี้เลยเหรอชุดนี้เลยเหรอตายครับ คือ skill ข้างเรายังอยู่ครบนะครับอ้าวงี้ตายเลยครับ เฮ้ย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 จะชุด อ่าปอมแตกอ่า ulti เลยแล้วกัน นี่แน่ อีกตัวหนึ่งจ้า ไปไหนไม่รอดหรอก โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ นี่เรามาเล่นตัวเก็คโคงะนะครับเป็นตาที่ผมเจอ Attacker สี่ตัว แล้วก็ All-Rounder ที่คล้ายๆ Attacker อีกหนึ่งตัวนะ นี่ผมเล่นเก็คโคงะเป็นตำแหน่ง jungle นะครับ เราก็ใช้ skill นี้ฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็ตั้งเป็น ตีเลือดน้อยสุดนะครับ เราฟาร์มวนขึ้นบนนะครับ อยู่ดีเขาก็อยากหยิบ Attacker มาสี่คนนะครับวันนี้ ช่วงนี้ Attacker Fever ครับ ไม่ได้ Attacker เข้า เฮ้ย เอสเบิร์น นายจะมาเอาอะไรไปเนี่ยฮะเอาไปทำไมเนี่ยเอา เอาเราไปแบบลาดเลยนะไม่ใช่ช่วยตีนิดหน่อย แล้วก็โดนดังป้อมไปโอเค อยู่ข้างบนคนเดียวไปแล้วกัน อยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับจัดให้ ผมก็จะรอ พึ่งเกิดนะครับ เพราะว่าเรา เวลห้าจะคือร่างสองไงเราเลยไม่ กลายร่างเองนะครับไม่วิวัฒนาการเองจะต้องตีคีปนะครับ เราเป็นโปเกมอนสามร่างนะ โอเคผมก็จะตีไปก่อนนะครับ อัพเป็นแยกร่าง ผมว่าเราสามคนสู้ได้นะ หรือเปล่า อุ้ย โอชูดไม่ได้ มันเขาเล็งตัวถูกแฮะเขาเล่นสายลูกไฟด้วย เพื่อนผมตายไปแล้ว ตายไปเนี่ย ตาย อีกตัวหนึ่งตีประชิดไปเลยครับ เพราะว่าเราตีประชิดสำหรับ โปเกมอนที่เลือดน้อยนะครับจะตีแรงขึ้น สำหรับใครที่อยากเล่นเกมโคกะให้เก่งก็พยายามรู้ passive อ้าว อ้าวแล้วฟาร์มหมดเลยเอออ่ะดี ปอไม่ต้องการ เล่นป่าไปเลย เดี๋ยวผมไปเดินเวทแถวนี้เองครับ เขาอยากได้ ป่าก็ให้เขาเล่นกันไป ผมก็ได้จำชื่อเขาไว้นะครับ ทุกคนก็จำชื่อเขาไว้นะครับสงสัยเขา อยากให้โลกรู้ว่า กูเล่นอย่างนี้นะ เฮ้ย ออกมาชุดนี้เลยเหรอ ชุดนี้เลยเหรอ ตายครับ คือ skill ข้างเรายังอยู่ครบนะครับ เอางี้ตายเลยครับ ยืนประจันหน้ากับตัวเกคุกะนี่บ้าหรือเปล่า อยู่ข้างล่างยาวแล้วผมอะ จะเวลเก้านะครับ ผมกลับไป ช่วยเขาตี creep แล้วกัน ผมจะทำให้เขา อยู่เลนชนะให้นะ ในเมื่อข้างบนเขาอยากโซโล่กัน เฮ้ย มีคนโดนอยู่ในนั้น อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ทำไมเขาอยากชูดกันจังครับเนี่ย คือเอาสกอร์ชิลมา มันทำให้ชูดได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า มันได้เฉพาะพวกเลือดเยอะๆนะ โล่มันจะเยอะตาม max เอช พี ของตัวละครนะครับ Attacker เอามาเนี่ยโดนตีออกง่ายมาก อ่ะ เรียบร้อย แตก ตาย ยาโรรันนี่แบบ ในแรงนี่เล่นยากมาก อ่ะ ตายอีกตัวปะเนี่ย ผมมี ulti ผมมี ulti ฆ่าได้ ผมฆ่าได้อีกตัวนะ เพื่อนไปไหนวะเนี่ย ทำไมผมรู้สึกอยู่คนเดียว โอ้ย อยู่คนเดียวเนี่ย อือหือ อือหือ อีกทีนึง โอ้โห เพื่อนทำอะไรครับเนี่ย เพื่อนหนีนิมเฟียตัวเดียว อ๋อ หนีเซราล่าด้วย สงสัยเขาถล่มบนเสร็จก็มาล่าง เอายิงอะไรนะ ให้เอสเปิร์นกับปิกาจูก็ฟาร์มไปครับ สงสัยเข้ามาด้วยกันบ้างนะ เล่นเหมือนกันเลย คือแย่งป่านะครับ ตอนให้กดป่าไม่กดนะครับ พอเล่นมาปุ๊บ อยากกด อยากจะฟาร์มคีปป่า สุดยอดเลย เอามันหายไปไหนนะคลิปยังไม่ตายนะ ผมก็ไปฟาร์มป่าเขาแล้วกัน นั่นไง ว่าแล้วมันยังไม่ตาย อุ้ยซิลาล่า เดี๋ยวละเอ่อ เราเวลพอกับซิลาล่านะครับ ผมว่าเขาต้องมาชูด นั่นไง อุ้ย อันตีเลยเหรอ กลับบ้านครับ ฮิวเลือด โอเค อีก ไม่กี่วิ เต่าจะเกิดนะครับ ตายครับ ตาย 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 ตายหมด อ้า ตายหมด เรียบร้อย เต่าเกิดพอดี สายเข้าฝืนที่อยากจะได้ป้อมนะฮะ เลนล่างนี่แบบดีนะครับผมแบก ปล่อยให้เลนบนเขา โอ้ยอันติเลยเหรอ อ่าอันติแล้ววิ่งหนีอะไรนะ มันผมวิ่งเข้าใส่แล้ว เฮ้ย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 จะชูด อ่าปอมแตกอ่าอันติเลยแล้วกัน นี่แน่ อีกตัวหนึ่งจ้า ไปไหนไม่รอดหรอก โอเค ให้เขาเอาเวลกันไปนะครับ ผมก็มาอยู่เลนล่างนี่แหละเลนบนก็ปล่อยเขาไป เขาจัดการกันเองนะ เขาเอาทั้ง อี พี นะอุ้ย อะไรกำลังแยกวะนะเฮ้ย เขาอันติล่างแยกผมเลยแกแค้นอะไรขนาดนั้น นิมเฟียจะไปทางไหนอะ ไปทางไหนหรอ ตีกันไหมล่ะ อุ้ยอันติ อันติทำไม โอเคครับ ฟาร์มไปให้เวลสิบสามแล้วเราก็จะเอาอันตินะครับ ตอนนี้เกรดอันติเราไม่เต็มนะครับ พยายามเก็บให้เต็มก่อนที่จะทันเดอร์เกิด ตอนนี้ข้างบนเขาเป็นไงกันบ้างฮะ ป้อมแรกยังไม่แตกเลยครับตะไคร้นี้ นาทีนี้ป้อมแรกยังไม่ได้เลยครับ จะสองนาทีแล้ว เฮ้ยลิส เอ่อ ยาโดรัน นายไม่รอดแล้วล่ะ นายไม่รอดแล้วล่ะ โอเค โอ้ย โอ้โห มาเยอะเกิน เยอะโคตร เออเฮ้ย มาโคตรเยอะ ไม่เป็นไรครับ ตัว อ่า น่าจะเสียเต่าแหละครับ แต่ว่า ทันเดอร์ยังไม่เกิดนะ เสียเต่าแล้วครับ เพราะว่าไม่มีน่ามีใครไป ตีได้ฟาร์มดีกว่าครับ ยังไงเราก็ลงไปไม่ทันนะครับ อ๋อเขาตีไม่ทันด้วยฮะ ผมคิดว่าเขาจะตีทันนะเนี่ย เฮ้ย เราไปเปิด เอ่อ ทันเดอร์ทำไมอ่ะ อันติใส่ทันเดอร์ทำไมอ่ะ เขาอันติใส่ทันเดอร์ คิดว่าอันติเขาแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย ผมต้องรอเล็ง เรียบร้อย ไปแล้วจ้า ชุดไป อุ้ยเอสเบิร์นมาชุดไปแล้วเน่ะช่วยดีไหมนะ ช่วยแล้วกัน โอเคยื้อไว้ให้ ไปชูดเลย โอ้ไปชูดทีห้าสิบคะแนน ตายละ อ้าวนิมเฟียแปดสิบ เอสเบิร์น โอ้ยังได้อยู่ พิกาจูพิกาจูที่มีสกอร์ชิลฮะ ตึมเรียบร้อย เอาละครับสู้กันนิมเฟียครับจังหวะนี้จะเป็นยังไง นกคู่สายธนูสู้นิมเฟียได้หรือเปล่า โอเค สู้ได้ปะเอายิงได้อยู่นะขัดได้อยู่ โอเคผมปิดงานเองแล้วกัน เรียบร้อย เกโคก็ไหนไม่รอดละ ขอนะจ๊ะ โอเคเฮ้ยสิแล้วล่ะ โอเคไปอยู่ข้างบนกันหมดนะครับเขาน่าจะกันได้นะ ตายไปแล้วครับ ก็น่าจะจบนะครับสำหรับตานี้เนาะ เอสเบิร์นอ้าวไปตายทำไมนะ สายอยากได้สกอร์นะครับ ฆ่าไปหนึ่งตัวเองเนาะ โอเคครับก็จบนะครับสำหรับตานี้นะครับ เป็นตาที่เจออ่าปัญหาเรื่อง toxic นะครับ คือเลือกตัว attacker มาสี่ตัวผมไม่ว่าหรอกแต่มาเล่นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ ฆ่าไปหนึ่งตัวนะครับ คะแนนก็นั่นแหละ ดีเด่น โอ้แต่ก็ยังดีกว่าตัว อะไรนะคะแนนดีกว่าตัว ไอจูเนเปอร์ แต่เขาก็ถือว่าเป็นคนดีครับผมไม่นับคนนั้นเป็นคนดีแล้วกัน ไปดู damage ที่ทำได้กันดีกว่านะครับ damage เท่าไหร่กันนะสี่หมื่นเก้าโอ้ยไม่ใช่แปดหมื่นอ่านผิดอ่านผิดครับ damage ก็เยอะอยู่นะครับ คนก็ จำชื่อคุณลัปเปิลนี่ไว้นะครับว่าแล้วคุณลัปเปิลเองนะครับอย่าไปเล่นอย่างนี้กับใครนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามและชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ